จะให้กูไปคบผู้หญิงไง ให้กูไปหลอกเขาเหรอ ให้กูไปหลอกเขาเหรอแล้วผู้หญิงมาคบกูได้ปะล่ะถ้ามึงมาเป็นสมมติว่าอ่ะกูคบผู้หญิงเนี่ย มึงมาเป็นแฟนกูแต่กูเห็นผู้ชายกูบอกว่าผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลยเงี้ยมึงรับได้ปะล่ะถ้ามึงรับได้ก็คบได้ ถ้ามึงแบบเป็นเมียกูอย่างเงี้ยแล้วถ้ากูเจอผู้ชายบอกเธอผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลยอ่ะ อยากได้แม่งว่ะเงี้ย ถ้ามึงรับได้กูคบได้แหละ <laughs> ถ้ามึงรับได้อะ วันนี้เป็น feel แบบผัวเมียเนี่ย วันพรุ่งนี้เป็น feel แบบเพื่อนสาว ถ้ามึงคบถ้ามึงรับได้กูคบมึงได้แหละมึงรับได้ปะล่ะ ส่งกูไปทำงานอย่างเงี้ยกูแต่งหญิงไปออกรายการอย่างเงี้ย แล้วมึงก็เป็นเมียกูอย่างเงี้ยมึงไปกับกูอย่างเงี้ยแล้วกูก็แต่งหญิงนะแต่กูแต่งหญิงนะสวยกว่ามึงด้วยนะ สวยกว่ามึงด้วย ไปกับมึงเงี้ยมึงรับได้ปะล่ะ <laughs> ถ้ามึงรับได้กูโอเคเลย ถ้ามึงรับได้แบบงานถ้าอยู่แบบเนี้ยกูก็แมนแมนได้อ่ะแมนแมน เออ <laughs> มันไม่ได้หรอกมันจะได้ไง <laughs> หล่อนจะรับได้ไง เออ อืม ไม่เมื่อกี้มีคนถามไงแล้วนึกภาพไงถ้าสมมติว่ามันจะเป็นไปได้อะแล้วมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันเป็นแบบเนี้ย หล่อนรับได้ป่ะ <laughs> ถ้าหล่อนรับได้ฉันก็โอเคแหละ อ๋อ feel แบบช่วยกันแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ feel แบบช่วยกันแต่งตัวเหรอ เหรอ เมียแต่งตัวให้ผัวอย่างเงี้ยนะ <laughs> เธอแต่งตัวให้เขาหน่อยสิเขาจะไปออกรายการอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้อะ ต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อน <laughs> คำถามรอบชิงมง มันจะเป็นความลื่นล้มทางเพศนะได้เหรอมันไม่ได้ มันจะไปได้นะ ความลื่นล้มทางเพศเงี้ยเหรอ มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอไปปรึกษาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปปรึกษาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อน <laughs> เดี๋ยวขอไปปรึกษาอาจารย์ขาหนูขอปรึกษาหน่อยมี FC มาถามหนูแบบนี้ค่ะมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์หรือว่ายังไง อาจารย์ขาช่วยอาจารย์ช่วยแบบแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะมันต้อง feeling ประมาณไหนยังไง ไม่ได้หรอก ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก เรื่องความรู้สึกบังคับไม่ได้เลยเราต้องชัดเจน ถ้าเราไม่ชัดเจนกับความรู้สึกปัญหาจะเกิด ถ้าเราชอบผู้ชายเราต้องรู้ตัวเราว่าเราชอบเพศเดียวกัน เราชอบคนเพศเดียวกัน เราไม่ได้ชอบเพศตรงข้าม แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้นะ ความรู้สึกมันไม่คงที่หรอก มันอาจจะเปลี่ยนได้ในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ฉันชอบคนนี้อ่ะคนนี้แบบตัวสเปคฉันเลย ผู้หญิงตัวเล็กเรียบร้อยน่ารักนี่อ่ะสมมติ มันก็อาจจะเป็นไปได้ มันก็อาจจะเป็นไปได้มันแล้วแต่ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ยังรู้สึกว่าผู้ชายหล่ออยู่ ตอนนี้ยังรู้สึกว่าผู้ชายหล่ออยู่ มันเป็นคำถามที่สามารถตอบได้พูดคุยกันได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติ สวัสดี 2,800 คนนะคะ แม่กินน้อยๆหน่อยเดี๋ยวอ้วน ที่แรกว่าจะไม่กินแล้วแต่แม่มาให้กินอ่ะ ไปซื้อส้มที่ไหนมาไม่รู้ไม่หวานเลย ไม่เปรี้ยวไม่หวานเลยจืด มันจืด ไม่คิดถึงใครทั้งนั้นค่ะคิดถึงตัวเอง คิดถึงตัวเองค่ะ คิดถึงตัวเองที่สุดเลยตอนนี้ โป้ย ใครไอ้หมิวอ่ะ มันยังไม่กลับบ้านนะ
นั่งกินกันอยู่ค่ะ
กินอะไรกัน
กินน้ำ
เนี่ยเมาไม้กันอีกแล้วพวกหล่อน
หนูไม่กินเหล้า
โอ้โหไม่กินน้อยอะสิ กล้าพูดเนาะว่าไม่กิน
เราจะได้แอดไลน์
ยังไม่ได้ปักตะกร้า ไม่ดื่มค่ะ ขนาดไม่ดื่มยังดูไม่ค่อยจะมีสติขนาดนี้ถ้าดื่มจะดูไร้สติขนาดไหน ส่งอันนี้มาหน่อยเนี่ย เอลของซานต้าขอเอลของซานต้าหน่อย ไม่ดื่มไม่ดื่ม no no แอลกอฮอล์ค่ะไม่ดื่ม พอละกินแค่นี้พอ ขอเอลของซานต้าหน่อย คุณแพรรี่ครับปากกับใจตรงกันไหมถามจะเอาอะไร ถามเอาอะไรเวลาพูดให้ฟังก็ไม่เชื่อแล้วยังจะถามอีก เดี๋ยวด่าก็หาว่ามันหยาบคายอีก อ่ะดูมอลลี่ไปก่อนเดี๋ยวไปฉี่ก่อน ไอ้ป้อย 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 ทำไมคนดูเยอะจังวันนี้งงอ่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยทำไมคนดูช่องนี้เยอะจัง ทำไมคนดูเยอะจัง กดติดตามนะคะช่องใหม่เจอกันหลังปีใหม่นะคะ มอลลี่ใหญ่มากใช่ ผมเพิ่งหัดดู สวัสดีรอบห้องนะคะ พี่แพรรี่เอาลาบูบูมาใหม่เหรอ ไม่ได้ซื้อค่ะพี่หมออ้ำให้มา พี่หมออ้ำซื้อไม่ให้ พี่หมออ้ำซื้อให้ ที่บ้านรับคนงานไหมคะมีแม่บ้านนะ ที่บ้านมีแม่บ้านนะคะ ลูกไม่ไปซื้อข้าวโพดให้ลูกจะบาปไหมไอ้แค่ไปซื้อข้าวโพดให้แม่กินมึงยังขี้เกียจเนาะ มันจะลำบากลำบนอะไรเนี่ยแค่มึงออกไปซื้อข้าวโพดเนี่ย ไม่รักตัวเองยังไง ดูน้ำที่กินก่อน ไม่ต้องมากลัวว่าดิฉันจะไม่รักตัวเองเลยไม่มีวันไหนสักวันที่ไม่เคยรัก ไม่มีวันไหนสักวันที่ไม่เคยไม่รักตัวเอง กินก็กินแต่ของดีๆใช้ก็ใช้แต่ของดีๆ ไม่เคยมีวันไหนเลยแม้แต่วันเดียวที่ไม่รู้สึกรักตัวเอง ไม่มีค่ะ ไม่ว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่ ก็ไม่มีผลกับชีวิตค่ะ อยู่ก็ดี อยู่ได้ก็ดีอยู่ไม่ได้ก็เฉยๆ นี่จะว่าจะกินกุ้งแห้งอีกนะเนี่ยเห็นไหมอุตส่าห์หยิบกุ้งแห้งมาว่าจะกินอีกเนี่ย แบบนี้เหรอไม่รักตัวเอง ไม่มีแล้วค่ะกินฉ่ำขนาดนี้ กินฉ่ำขนาดนี้เอาอะไรมาไม่รักตัวเองคะ ของกินเต็มบ้าน อยากกินอะไรก็ได้กิน ชีวิตไม่เคยลำบากค่ะ ขอให้ปากตรงกับใจค่ะ <laughs> กูไม่อยากจะด่ามึงอะแค่หน้ามึงยังไม่มีเลย ให้โปรไฟล์มึงตรงกับหน้ามึงก่อนนะมึงค่อยมาพิมพ์ว่าให้กูปากตรงกับใจ ถ้าโปรไฟล์ยังไม่กล้าเอาขึ้นไม่ต้องสารแหนไปเที่ยวพิมพ์ช่องคนอื่นเขาหรอก ก่อนจะให้กูหน้าตรงกับใจอะให้โปรไฟล์มึงตรงกับหน้าแม่มึงก่อนเอารูปแม่มึงมาขึ้นโปรไฟล์ก็ได้ เรื่องสารแหนกับความรู้สึกนึกคิดคนอื่นเนี่ยฉลาดนัก ฉลาดนักเรื่องคนอื่นเนี่ยฉลาดเป็นกฎเลย ให้โปรไฟล์อะตรงกับหน้าแม่มึงก่อน <laughs> อ้าวก็โปรไฟล์มันยังไม่มีเลย โปรไฟล์มันยังไม่มีเลย ก็ดูโปรไฟล์มันยังไม่กล้าเอาขึ้นเลยมันกล้ามาแนะนำให้คนอื่น นะคะ ไม่อยากจะตื่น เดี๋ยวเปิดไฟข้างบ้านก่อน ไม่อยากจะตื่น กล้าที่จะเม้นแล้วไปเนี่ยกูเริ่มเข้าใจแล้วทำไมเวลาเจ๊จ้อแกชอบบ่น แกชอบวีนก็เพราะพวกมึงมันเป็นอย่างนี้กันอะ เดี๋ยวเปิดเครื่องฟอกอากาศไว้ก่อน บ้านสวยขอบคุณค่ะมีแต่ตุ๊กตา มีแต่ตุ๊กตา เปิดอันนี้ไว้ก่อนเอาเปิดอยู่ ให้มันฟอกอากาศให้เราก่อน เดี๋ยวแบบตอน ดิฉันเหมือนเป็นภูมิแพ้ทุกคนดิฉันเป็นภูมิแพ้ แต่ก่อนตื่นมาเป็นหวัดทุกวันเลยนะตั้งแต่มีเครื่องฟอกช่วยดีขึ้นเยอะมากจริงๆเลยมันฝุ่นมันน้อยลง ไม่เข้าไม่เข้า มีตุ๊กตาอยู่ทุกซอกทุกมุมเลย นี่ไงเห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ เห็นปะ มีตรงนี้